ปีใหม่ไปเที่ยวไหนมาคะปีใหม่
ไปเชียงใหม่มาจ้ะ
อ่ากับน้องด้วยใช่ไหมคะ
พาพาพาไปอ่าไปทำบุญกันมา
อ่า
ไปหาม่าผมด้วยแหละ
เออเออเออ
อ่าจริง จริงๆหลังปีใหม่เพราะว่าปีใหม่ผมไปทำงานมาที่สตูล
อืมค่ะ
กลับมาก็มีเวลาก็เลยขึ้นไปหาอาม่าผมก่อนนะครับ
อืม
ก็ชวนน้องไปด้วยเพราะว่าอ่าอยากพาไปวัดพระธาตุที่นั่นที่เป็นปีประจำอ่าปีเกิดของผมและของน้องก็อยู่เชียงใหม่ก็เลยชวนไป
อืมอืมไปขอพรเรื่องความโลภความรักหรือเปล่าคะ
เปล่าละก็ขอเรื่องทั่วไปอะครับก็ให้อ่าปีนี้ราบรื่นเรื่องการงานเรื่องอะไรส่วนมากอะครับ
อืม
อันนี้ไม่แน่ครับไม่รู้ว่าน้องเขาขอหรือเปล่า
อ่ามีของขวัญให้กันไหมคะ
ปีใหม่เหรอมีหรือเปล่า
ค่ะ
มีอะไรอ่ะจำไม่ได้ มีมีมีบ้างมีบ้างก็มีน้องก็ให้ของผมมาเหมือนกัน
เออ เออ อืมอืม
ให้ไอเนี่ยเอ่อ iPad mini ผมมา
อ่าแล้วพี่ให้อะไรน้องคะ
อ่าครับผม
ชิ้นใหญ่พอสมควร
ก็
บ่นมาบอกว่าพี่เคลลี่อะยังไม่ได้ให้อะไรเลย แต่ว่าให้ไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้ให้อะไร
คือ จุก <laughs> เปลี่ยนโทรศัพท์ให้เขาแต่ของหมดพอดีเนี่ยเขาเพิ่งโทรมาบอกวันนี้ว่าของได้แล้วเดี๋ยวจะส่งมาให้
อ่า อ่า อ่า
พอดีรุ่นน้องมีร้านโทรศัพท์อยู่ที่นั่นเดี๋ยวโฆษณาให้เขาแล้วกัน
<laughs>
อ่าเคเลิฟโฟนอยู่ที่นั่นนะครับก็ก็ไปที่นั่นก็เลยน้องเขาไปแอบซื้อมาซื้ออ่าอะไรนะไอตัว iPad mini ให้ผม
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆเราอยากได้หรือว่าไงคะ
รู้สึกว่าน้องเขาอยากได้เองมากกว่าเหมือนเขาอยากเล่นไม่เขาก็อ่าซื้อมาเห็นว่าอ่าผมชอบอ่านบทในโทรศัพท์ไงครับบทละครอะไรเขาก็กลัวว่าเอออย่างเนี้ยมันจะสะดวกกว่าอ่านบทใน iPad เขาก็เลยซื้อมาแต่ส่วนมากผมก็บอกเขาว่าผมไม่ค่อยมีเวลาหรอกให้เขาเอาไปเล่น
ค่ะ
อ่าอ่า
อ่าเพราะเราก็ใช้อ่านบทส่วนมากแต่ว่าอ่า ส่วนมันชินอ่ะมันชินกับการใช้โทรศัพท์อะเนาะ
อืมอืม
ค่ะ ย้อนกลับไปถึงอาม่าหน่อยค่ะอาม่าพี่เจอน้องแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคมากเขาก็น่ารักมากตอนนี้ก็ตั้งอายุแปดสิบเท่าไหร่แล้วเนี่ยแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแล้วครับ
ค่ะ
น้องอ่าอาม่าเห็นน้องก็ทักอย่างเดียวเลยทำไมผอมจัง
<laughs>
เออ
ถือว่าเป็นการแบบพาไปให้ผู้ใหญ่ดูหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่หรอกครับเพราะว่าถ้าอ่าพอดีอาม่าผมอยู่ที่เชียงใหม่คือผมขึ้นไปเชียงใหม่ยังไงผมก็ต้องแวะไปหาอาม่าอยู่แล้วนะครับอ่าก็พอดีมีโอกาสที่น้องเขาได้ไปก็เลยอยากพาไปรู้จักอะครับ
ค่ะ
เป็นการเจอครั้งแรกใช่ไหมคะ
อืม
อ่า เคยเจอมาก่อนหน้านี้แล้วเอ๊ะครั้งแรกหรือเปล่า เคยเจอคุณแม่ ไม่แน่ใจว่าครั้งแรกหรือเปล่าจำไม่ได้อะอาจจะเคยเจอมาก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่าเคยเจอคุณพ่อคุณแม่ผมมาแล้วอย่างนั้น
อ่า อ่าเห็นเขาบอกว่าปีใหม่จะปรับตัวใหม่ด้วยน้องอะค่ะจะแบบ
ยังไงคะ
มีเหตุผลมากขึ้นอะไรเงี้ย
อะไรนะ
เด็กน้อยลงมีเหตุผลมากขึ้นอะไรประมาณนี้ เออเป็นเพราะว่าเรามีปัญหากันบ่อยหรือว่าไงก็เลยปรับตัว
อ๋อไม่ไม่หรอกครับคงก็อาจจะเขาอาจจะโตขึ้นเขาก็คงคิดว่าแบบนี้คือน้องเขาเป็นคนน่ารักอย่างเงี้ยผมว่าเขาเป็นคนที่เขาถ่อมตัวมากอะเขาเป็นคนที่อ่าน่ารักติดดินอ่าอารมณ์เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาจะ บางบางทีอาจจะคิดมากเล็กน้อยว่าเออตัวเขาทำทำตัวไม่ดีในตรงนี้ตรงนั้นอ่าไม่ว่าจะเป็นอาจจะไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับผมด้วยอาจจะเป็นเรื่องเรื่องการงานด้วยอย่างเช่นเวลาเขาไปเล่นละครใหม่เขาก็จะกลับอ่าโทรกลับมาบอกผมว่า เออเล่นไม่ดีเลยรู้สึกว่า วันนี้ทำทำไม่ค่อยดีเราก็แบบว่าอย่าไปคิดมากใช่ไหมถ้ามีอะไรก็ให้ถามทีมงานถามผู้กำกับ
ค่ะ
แต่เท่าที่เห็นผลงานออกมาออกมาก็ดีอ่ะคือเขาเป็นคนตั้งใจมาก
อืมแล้วส่วนตัว
สำหรับพี่เคลลี่แล้วอยากให้เออปรับ
อยากให้ให้น้องปรับอะไรบ้างคะ หรือว่าโอเคแล้วตอนนี้
ปรับเดี๋ยวนะปรับอะไรบ้างเหรอครับ
อืม ค่ะ
ก็มีมีมีแบบอารมณ์ความเป็นเด็กบ้างก็มีอะครับอย่างเขาก็เป็นมีความขี้งอนบ้างอ่า
อ่า
แต่ก็อยากให้เขา อ่าดูแลตัวเองอ่ะให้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 ดีกว่านี้อะครับอย่างเช่นอ่าก็เป็นห่วงเขาเรื่องมีคนทักเขาว่าเขาผอมก็มาบอกผมเหมือนกันว่าเอ้ยน้องทำไมเขาผอมจัง
ค่ะ
แต่ผมเห็นว่าเขาก็เขาก็ทานอะไรปกติอยู่แล้วแต่ด้วยกรรมพันธุ์เขาเป็นคนที่แขนเล็ก
ค่ะ
เขาก็จะดูผอมเราก็เป็นห่วงอ่ะเราก็บอกเอ้ยทาน อย่าลืมทานข้าวนะก็ให้ทานข้าวเยอะๆคือเราก็เป็นห่วงเขาตรงนั้นก็อยากอยากให้เขาดูแลตัวเองยิ่งแบบ ขับรถเองอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกขับรถก็งงๆชอบหลงทางบางทีเขาก็จะเบลอขับรถหลงอ้อมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นห่วง อะไรทำนองนั้นมากกว่าครับไม่ได้เกี่ยวว่าต้องปรับตัวเองอะไรมากมายแต่อยากให้เขา ดูแลตัวเองให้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 ดีดีกว่านี้ครับ
หรือว่าตอนนี้ก็น่ารักแล้วใช่ไหม
เขาก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้วครับ
เออ
ค่ะเรียกว่าความรักตอนนี้แบบ happy
แฮปปี้
ก็โอเคครับแต่ก็ไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าเนื่องจากถ่ายละครเนี่ยน้องเขาก็ถ่ายละครอยู่ตอนนี้กี่เรื่องแล้วสองสามเรื่องนะครับแล้วของผมก็จะ on air เดือนนี้แล้วก็อ่าค่อนข้างจะทำงานถ่ายละครกันหนักนะครับ
ค่ะอาทิตย์หนึ่งได้เจอกันบ่อยแค่ไหนคะพี่เคลลี่
โอ้พูดยากเลยน้อยน้อยอยู่เหมือนกันนะครับอ่าเนื่องจากทำงานแต่ไม่เป็นไรก็ก็ถึงเวลาทำงานก็ต้องทำงานก่อนนะเนาะ
ก็คุยโทรหาอะไรอย่างงี้ตลอด
เอาครับก็โทรหาอยู่ครับก็ได้คุยกันอยู่อ๋อมีละครเวทีด้วย
เออ
อ่ารู้สึกว่ารอบแรกพรุ่งนี้แล้ว
อ่า
ก็เนี่ย ก็เขาเข้าข้างจะทำงานหนักอะช่วงนี้ครับ
เหมาตั๋วกี่รอบดีคะพี่
ฮะ
เหมาตั๋วกี่รอบดีคะพี่เฮนรี่
ยังเลยครับเพราะหาคิวขอคิวละครอยู่ว่าจะได้ไปดูวันไหนเพราะว่ามันตรงกับอ่าพอดีมันตรงกับคิวถ่ายของผมพอดีอะครับเดี๋ยวว่าอาจจะไปดูวันเสาร์นี้
เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาเจอกัน
ไม่ครับน้องเขาไอ้เรื่องเรื่องอย่างนี้เขาไม่งอแงเลยครับเขาเพราะรู้สึกว่าตัวเขาเองก็ยุ่งยุ่งพอสมควรยิ่งยุ่งกว่าผมอีกครับเพราะคิวเขานี่แน่นมากว่าเจ็ดวันยังไม่พอเลยครับเพราะฉะนั้นอ่าอย่างตัวน้องตัวน้องเองเขาก็ไม่ได้อ่าไม่ได้งอแงอะไรเลยครับ
ค่ะ ค่ะพี่เคลลี่มีบ่นบ่นไหมอยากเจออะไรอย่างงี้ไม่ได้เจอกันเลย
อ่าก็ ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับไม่เจอแต่บางทีก็ อย่างแบบอยากไปทานข้าวอยากอะไรก็คือก็อยากจะชวนเขาไปเราก็เป็นอ่าอย่างที่บอกเราก็เป็นห่วงเขาบางทีเราก็ สงสารเขาอะทำงานอย่างเดียวอะครับเราก็อยากเอ้ยอยากให้เขามีเวลาไปทานข้าวไปพักผ่อนไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่อ่า ที่ได้ไปเชียงใหม่นี่ก็ ไปสองวันเองอะครับคือก็ได้แค่ไปไหว้พระไปหาม่าแล้วก็กลับมาเลยเพราะว่าเนื่องจากเขาติดละครก็เป็นห่วงเขาเขาไม่ค่อยได้พักอะครับ ก็อยากมีเวลาแบบได้พาเขาไปทานข้าวได้ไปทำอะไรบ้าง
กลัวเวลาจะทำให้มีปัญหาไหมคะความรัก
ไม่น่าจะมีนะ
ค่ะ